สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บของชาวธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุนตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่15พฤษภาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันหรือเป็นฝ่ายเราที่ยอมแล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยเป็นฝ่ายเราที่เดินจากเป็นฝ่ายเราที่เดินห่างจากคนคนหนึ่งความร้อนใจความร้อนรนมีพลังงานไพ่การฝ่าฟันคุณเป็นคนที่มีการฝ่าฟันสูงหรือการที่เราเผชิญหน้ากับทุกปัญหาแก้ไขกับทุกปัญหาในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่มีหน้าที่การงานตำแหน่งในหน้าที่การงานใหญ่โตหรือการที่เราสร้างอนาคตและเป้าหมายในวันข้างหน้าของเราหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการที่มีคนที่รับข้าราชการอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟคนที่มี sense คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีสัมผัสพิเศษคุณได้ทุ่มเทกับอะไรแล้วคุณจะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งชัยชนะและความสำเร็จในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่คาดการอะไรแล้วได้อย่างแม่นยำในห้วงวันเวลาและกาลเวลาของเรา ในห้วงที่เป็นของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสที่เราจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองหรืออดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่กลับมาเริ่มต้นในความรู้สึกของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นไพ่ของคนที่รักใครยากใครได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วพร้อมดูแลพร้อมเกื้อกูลพร้อมสนับสนุนหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างหรือไม่ว่าเรื่องการเงิน กับเขาคนนั้นนะครับเป็นพลังงานการที่ในตอนนี้เรากลับมาดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กำลังเจ็บปวดหรือกำลังร้อนใจหรือกำลังร้อนรนอยู่ในตอนนี้ว่ากับสิ่งที่เขาทำผิดมาหรือการที่กลับมาแก้ไขในการที่มีทัศนคติหรืออารมณ์ที่เข้ามาปรับความเข้าใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ในสี่ไม้เท้าการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตความมั่นคงด้วยกันหรือการพูดคุยถึงเรื่องอนาคตร่วมกันมีคนที่อยากกลับมาใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมันเหมือนกับการที่กลับมาปรับความเข้าใจยังรักกันอยู่ไหมยังแคร์กันอยู่ไหมยังพร้อมที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อยู่หรือเปล่า Queen of Cups ราชินีถือถ้วยคุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างกับเขาคนนั้นนะคุณแคร์กับความคิดคุณแคร์กับความรู้สึกของเขาคนนั้นแต่ในวันที่เขาไม่แคร์เราเราขอหัวใจของเราคืนมาในวันที่เราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่ไม่รักกันในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจในวันที่สุดจะรั้งในวันที่สุดจะยื้อเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยกับคนคนหนึ่งไปในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมาเห็นในหัวใจของเราหรือหัวใจดวงนี้ที่ทำให้เสียใจในวันนั้นกลับมาขอโอกาสให้กับเขาได้กลับมาปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขหรือมีคนที่กำลังกลับมาขอโทษขอโอกาสและตามตื้อคุณในช่วงเวลาในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากลุ่มแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะแสงสว่างและดวงดาวความรู้สึกใหม่ๆสิ่งใหม่ๆการถือกำเนิดในดวงจิตในดวงวิญญาณครั้งใหม่ของคุณความรู้สึกที่ปลดปล่อยความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังลงสายน้ำไปแล้วความคิดถึงความโหยหามีคนที่ยังคิดถึงคุณอยู่มีคนที่ลืมคุณไม่ได้ในวันที่ห่างไกลกลับมาคิดถึงในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยแคร์กันในวันนี้มีคนที่อยากฝากคำขอโทษมาหาคุณเขาอยากขอโทษคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยทำผิดพลั้งผิดในอดีตที่ผ่านมาในตอนนี้เขารู้แล้วว่าความพลาดพลั้งในอดีตที่ผ่านมามันแก้ไขอะไรกับอดีตไม่ได้เขาอยากพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบันและแก้ไขในวันที่เป็นปัจจุบันให้ดีที่สุด5ถ้วยความรู้สึกที่เสียใจความรู้สึกที่ผิดหวังถ้วยที่มันล้มความรู้สึกที่มันพังไปแต่สิ่งที่ผ่านมามันก็คงเจ็บปวดในความรู้สึกการผิดหวังกับการกระทำกับคำพูดคำจาหรือคนที่ไม่ได้ซื่อสัตย์หรือคนที่ไม่ได้รักษาคำมั่นคำสัญญาหรือสัจจะที่เขาเคยให้ไว้กับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ ในความรู้ในความคิดการหาความรู้ชาวธาตุลมเป็นคนที่หาความรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานของคุณเรื่องทัศนคติเรื่องมุมมองเรื่องสิ่งใหม่ๆเรื่องวิชาชีพเรื่องอนาคตและเรื่องความมุ่งมั่นของคุณคุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้คือการที่เรียนรู้ได้ทุกสิ่งทุกๆอย่างการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ในความฝันและอันประหลาด ความรู้สึกที่ประหลาดใจหรือการแปลกในความรู้สึกว่ากับความฝันเนี้ยเราเคยผ่านกับเรื่องราวความฝันนี้ที่เป็นจริงในวันที่เป็นปัจจุบันในสิ่งที่เราเคยฝันและมันเป็นจริงที่เราได้รับรู้มีคนที่อยากกลับมาร่วมความฝันและอยากให้ความฝันนี้เป็นจริงอยากอยู่ร่วมกับคุณนะครับในค่ำคืนที่โดดเดี่ยวค่ำคืนที่เหน็บหนาวค่ำคืนที่เดียวดายเส้นทางเดินของเรามันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่เราเป็นฝ่ายที่กำหนดในห้วงวันเวลาและกาลเวลาวันเวลาต่างๆกำลังหมุนเปลี่ยนเวียนไป สิ่งต่างๆกำลังเปลี่ยนไปหรือการที่เรากำลังลืมเลือนกับความรู้สึกเก่าๆกับความรู้สึกเดิมๆที่มันขาดหายไปในความรู้สึกของเราเราอยากได้รับกับหัวใจที่อบอุ่นกับความรู้สึกที่แคร์กันกับความรู้สึกที่เข้าใจกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในนอร์ดิสการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างการกระทำที่เราจะเป็นคนที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในตอนนี้ของเราในสิ่งที่เรามุ่งมั่นในสิ่งที่เรามุ่งหวังในสิ่งที่เราตั้งใจและในสิ่งที่เราก้าวเดินในเส้นทางเดินที่เราเดินอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะครับเขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บนะมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่เสียใจกับคำพูดคำจาในวันนั้นที่เขาเป็นฝ่ายที่ทำให้คำพูดคำจาทิ่มแทงใจกับคุณในวันนั้นหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่คิดไต่ตองคิดทบทวนตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากทักทายเป็นฝ่ายเขาที่อยากติดต่อแต่คุณจะเป็นคนที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณหรือในมุมของคุณในที่เดิมของเราในแบบเดิมๆของเราทุกสิ่งทุกอย่างเราจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของเราเสมออดีตที่ผ่านมาทุกวันเวลาจะเริ่มต้นใหม่และพิสูจน์กับคนคนหนึ่งที่กลับมาเริ่มต้นใหม่กับเรานะครับมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าเขาเสียใจเขาขอโทษเขาขอโอกาสให้กับเขาได้เริ่มต้นใหม่ได้ไหมในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกหรือถามกับหัวใจของเราเองว่าในวันที่เขากลับมาขอโอกาสในวันที่เขากลับมาขอเริ่มต้นกับเราเรายังพร้อมให้โอกาสกับคนคนหนึ่งที่เคยทำให้เราเสียใจเคยทำให้เราผิดหวังกลับมาในชีวิตของเราหรือเปล่ามีคนที่กำลังคิดถึงคุณหนักมากในตอนนี้หรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครพลังงานไพ่ความรู้สึกใหม่ๆการที่ความโดดเด่นนะมีไพ่ของแสงออร่าแห่งความสุขความสมหวังในตอนนี้ของชาวธาตุลมนะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไรนะครับ Knight of Cup Knight of Cup คือคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่ เป็นกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือคอยดูแลคอยเอาใจใส่หรือก่อนการที่เราเป็นคนที่เป็นมิตรกับคนรอบข้างหรือการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายเราที่ให้ใจเขาเกินร้อยเต็มร้อยแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือคนที่ไม่เคยเห็นค่าเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cup ในความรู้สึกเก่าๆคนอดีตที่ผ่านมายังมีความรู้สึกดีๆยังมีความรักยังมีความผูกพันมีคนที่อยากกลับมามองตากับคนที่รู้ใจกลับมามองตากับคนที่คุ้นเคยกับคนที่เคยเข้าใจเขาที่สุดในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาแคร์กับความรู้สึกเขาดูแล้วว่าหัวใจของเขารักคุณแค่ไหนในความรู้สึกในตอนนี้ของเขาเขาอยากอยู่เคียงข้างเขาอยากอยู่เคียงคู่เขาอยากเดินก้าวไปในเส้นทางเดินที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญเหรียญคือการพูดการคุยหรือการกระทำที่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังพิสูจน์ในตัวของเขาเองอยู่ว่าเขารักคุณแค่ไหน เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อคนที่เขารัก เขาจะแคร์ทุกๆอย่างกับคนที่เขารัก เขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพง การแข่งขัน หรือการที่ปิดกั้นกันไปนาน หรือการบล็อกกันไปนาน หรือการขาดการติดต่อกันไปนาน เขาไม่รู้ว่าจะติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ยังไง The Magician เป็นพลังงานไพ่การดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่มีการวิเคราะห์คิดวิเคราะห์ในตัวของเราเอง หรือในตัวของผู้อื่น คุณเป็นคนที่มองคนออกมองคนขาดหรือคนที่เข้ามาเนี่ยคุณรู้ถึงจิตใจ คุณรู้ถึงความรู้สึก คุณรู้ว่าใครเข้ามาดี ใครเข้ามาหวังผลประโยชน์ ใครเข้ามาจริงใจกับเรานะ มีพลังงานไพ่7ดาบ 7ดาบการทำร้ายหลังคนที่นินทา คนที่ให้ร้าย คนที่ว่าร้าย มีไพ่ของ7ดาบเนี่ยมีคนที่กำลังแอบมอง แอบสืบ แอบส่อง เป็นฝ่ายเขาที่อาจที่จะได้รับผลแห่งการกระทำกับคนที่ไม่เคยชัดเจนกับคนที่คบไปเรื่อยหรือรักไปเรื่อย ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่โดดเดี่ยวและเหน็บหนาว และอ้างว้างไม่มีใครที่เชื่อมั่นในคำพูด ไม่มีใครที่เชื่อมั่นในคำจาของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Tower คำ การจับได้การโป๊ะแตกสิ่งที่แตกหักพังไป หรือเป็นพลังงานไพ่คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสิ่งแตกหักพังไป ช่างงานซ่อมบำรุงงานวิศวะได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในตอนนี้มีคนที่กำลังกลับเข้ามา ขอโอกาสนะ อาจจะเป็นการที่เขาอาจจะรู้ว่าคุณผิดหวังในตัวของเขากับสิ่งที่เขาเคยพูดแล้ว ไม่ทำตามในสิ่งที่พูดหรือการที่ผิดสัญญาในวันนั้นนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาทำให้ทุกๆอย่างกลับมาเหมือนเดิม แต่เขาจะถามกับความรู้สึกของคุณว่า ตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ เพราะเขาอาจจะอ่านใจคุณไม่ได้เพราะกับสิ่งที่คุณนิ่งไปคุณเฉยไป แต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน แต่ตอนนี้เขาเหมือนไม่รู้ว่าจะทำอะไร เป็นฝ่ายเขาที่สับสน เป็นฝ่ายเขาที่คิดวกวนในความคิดของเขาว่าจะทำแบบไหน คุณถึงจะให้โอกาส คุณถึงจะเปิดโอกาส ให้แก่เขาได้กลับเข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ ในวันที่คุณถอยห่าง ในวันที่คุณเดินจากลา ในวันนี้มีคนที่กำลังเห็นภาพคุณเลือนลาง และเดินจากไปเรื่อยๆ ในตอนนี้เขาต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว ในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่เขาจะพลาดโอกาสที่ได้อยู่กับคุณไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่7เหรียญ การเฝ้ารอการรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะครับ ความทุ่มเทความตั้งใจการดูแลการแคร์ใจ ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการเริ่มต้นแห่งห้วงแห่งความรัก ความรักคือการให้อภัย ความรักคือการผูกพัน การผูกมัด การช่วยเหลือ การเกื้อกูล การเกื้อหนุน การดูแล การแคร์กับความรู้สึก การแชร์กับความคิดของคนที่เรารักนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Lover ชาวเมถุน ลัคนาเมถุนนะ เป็นไพ่ของ The Lover เนี่ยเป็นพลังงานการที่ได้โอกาสแห่งการพบเจอเขาอยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเวลาและวันเวลาที่หมุนเปลี่ยนเวียนไปโชคชะตาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ความรู้สึกกับอดีตที่ผ่านมาเหมือนคนคนหนึ่งเคยทำผิดพลั้งไปหรือคนคนหนึ่งอาจจะไม่เคยแคร์ในวันนั้นกลับมาแคร์ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเขาอยากพบเจอกับคุณในทุกๆวัน เขาอยากมีเรื่องราวเดียวกับคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณในเรื่องราว อนาคตความหวังความฝันในอนาคตร่วมกันนะวันเวลาที่รวดเร็วอยากเคลียร์ใจอยากพูดคุยอยากทำอะไรให้รีบเคลียร์ใจนะครับวันเวลาหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมีพลังงานไพ่ดีหายพิเทศความลับการปกปิดความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนที่ปกปิดกับความรู้สึกที่ว้าวุ่นในตอนนี้ของเขาอยู่นะในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังขาดคุณไม่ได้เป็นฝ่ายเขาที่จะตามง้อตามรั้งตามยื้อคุณไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Wands นะมีพลังงานไพ่1 10เหรียญแล้วก็1ดาบนะ1ดาบคือพลังงานไพ่การยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปเขายอมรับกับทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเคยทำกับคุณไว้ในวันนั้นไม่ว่าจะมีความลับหรือดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบกันออกไปในตอนนี้เขาอยู่รู้แล้วว่าความจริงในความรู้สึกของเขาในตอนนี้หัวใจของเขา รักคุณแค่ไหนเขาอยากง้อขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาเองเขาอยากกลับมามีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกับคุณไม่ว่าจะมีเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองที่ดินบ้านรถด้วยกันนะในตอนนี้เขาอยากกลับมาเดินในเส้นทางเดินที่มีคุณในทุกเส้นทางเดินในทุกเรื่องราวในทุกสตอรี่ระหว่างคุณกับเขานะการพบเจอทุกสิ่งทุกอย่างการพบเจอกันแล้วให้รักษาคนที่รักคนที่แคร์ไว้เพราะการพบเจอกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายการที่มารักกันการที่มาแคร์กันการที่มาผูกพันกันกว่าจะผูกพันกว่าจะไปเดินไปด้วยกันกว่าจะก้าวไปด้วยกันมีปัญหามากมายในชีวิตแห่งเรื่องความรักแต่การที่รักกันแล้วแคร์กันแล้วผูกพันกันแล้ว มีความรักและความผูกพันที่เชื่อมต่อหรือคุณกับเขายังมีใจที่ผูกพันยังมีจิตที่ผูกมัดคนที่ตัดกันไม่ขาดนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุน้ำนะครับว่าปัจจุบันพลังงานเป็นเช่นไรนะครับ เขารู้สึกผิดไหมที่ทำคุณเจ็บขอเช็คพลังงานในปัจจุบันในตัวตนของเขาคนนั้นมีพลังงานไพ่9ถ้วยความไม่ได้เติมเต็มความไม่เอาใจใส่หรือคนคนนี้เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือในตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้เติมเต็มสำหรับเขาใครไม่มีใครที่เข้าใจในความรู้สึกไม่มีใครที่เข้าใจในความคิดไม่มีใครที่เข้าใจในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเคยที่คุณเคยเข้าใจกับเขาในวันนั้นคุณคือหัวใจที่ขาดหายไปในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ King of Pentacles เป็นพลังงานไพ่คู่เข้ามา King เหรียญ Queen เหรียญเป็นคนที่เข้ามา support เป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตการเกื้อกูลในเรื่องการเงินความทุ่มเทอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการสร้างอนาคตไปด้วยกันนะเป็นไพ่แห่งการที่สร้างอนาคตการวางแบบแผนหรือการที่เขากลับมาคิดการกลับมาทบทวนในเส้นทางเดินในตอนนี้ของเขานะในตอนนี้เขาอยากกลับมาเริ่มต้นคุณมีกำแพงตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กล้ากลัวว่าจะติดต่อกลับเข้ามาแล้วกลัวคุณปฏิเสธกลัวคุณว่าเขากลัวคุณไม่ให้อภัยกับเขาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือน ลังเลคิดวกวนในความคิดของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันการไต่ตองการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนเจ็ดดาบนะความหวาดระแวงนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่คนคนหนึ่งเคยทำผิดไปมันเหมือน มีความผิดที่ติดตัวเขาอยู่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าตัวเองผิดแต่เหมือนคนที่ปากแข็งคนที่ปากหนักไม่รู้จะขอโทษกับคนคนหนึ่งยังไงกับสิ่งที่ผ่านมาเพราะมีพลังงานไพ่ The Emperor อยู่นะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาจะกลับมาง้อยังไงกับคุณดีนะครับอยากกลับมาเป็นครอบครัวอยากกลับมามีเรื่องราวอยากกลับมาเรียนรู้และการสิ้นสุดหรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ move on กับคุณเป็นวงกลมไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งไปไปมามากลับกลับกับคุณนะในตอนนี้เหมือนกับการที่เขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาในวันที่เขาไปเรียนรู้แล้วมันมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไปแล้วไปไม่ได้ดีไปแล้วไปคบกับใครแล้วใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงจังหรือการที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจกับใครเลยแต่ตอนนี้เขาอาจจะได้รับบทเรียนและผลแห่งการกระทำในความที่พบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงจังใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่5ด้วยในตอนนี้เขาอาจจะก้มหน้าเศร้าคอตกเสียใจกับสิ่งที่เขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคนที่รักคนที่แคร์คนที่เคยผูกพัน The Empress คุณคือ The Empress คุณคือที่หนึ่งสำหรับในหัวใจของเขาตอนนี้นะหรือการที่เราได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเราได้แก้ไขเราได้เคลียร์ใจหรือจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันการเริ่มต้นใหม่การที่ทำอะไรแล้วให้ชัดเจน กันในวันที่เราได้มาพบเจอกันคนที่เป็นคู่ทุกข์คนที่เป็นคู่ยากคนที่ร่วมฝ่าฟันคนที่ทุ่มเทคนที่เท่าเทียมคนที่สร้างบุญเกื้อหนุนในความรักในความสัมพันธ์ร่วมกันนะในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่คนที่คุ้นเคยคนที่รู้ใจคนที่ร่วมสร้างคนที่ร่วมบุญคนที่ร่วมการกระทำร่วมกันนะเป็นไพ่การที่ได้กลับมาเรียนรู้ได้กลับมาพัฒนาได้กลับมาปรับเปลี่ยนได้กลับมาเปลี่ยนแปลงในความรักในความสัมพันธ์นะครับขอดูพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของเดทการจบการเลิกราการพลัดพราก การที่มีสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงเส้นทางเดินเนี่ยมีทั้งความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความพลัดพรากนะเขารู้แล้วว่าความพรากรักในวันที่สิ้นสุดในวันที่จบลงในวันนี้เขารู้แล้วหัวใจของเขาทั้งทุกข์ทรมานใจเหลือเกินนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor นะคนที่เคยหนักแน่นคนที่เคยทำเพื่อเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่กำลังเจ็บปวดในตอนนี้เสียใจเสียดายกับสิ่งที่เคย อยู่ร่วมกันในตอนนี้มีคนที่เจ็บปวดมากมีคนที่ แอบร้องไห้หรือการที่น้ำตาตกในร้องไห้ไม่ออกของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Cup เขาจะตามตื้อคุณเขาจะตามง้อคุณเขาจะตามวิงวอนคุณหรือการปรับในมุมมองกันอีกครั้งหนึ่ง Queen of Cup King of Cup เนี่ยคือการที่การดูแลใจและการแคร์ใจนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เริ่มต้นนะจัติกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นคำสัญญาใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลกรรมอย่างนั้นนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Judgment เนี่ยคือการที่คนเรามาพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรามีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาหรือการที่มีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาทำให้ต้องมาพบมาเจอมาพลัดพรากมาผิดหวังมาเศร้ามาเสียใจมาเหมือนเป็นคู่คนที่ ต้องมาเจอกันแล้วมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันหรือมีคนอดีตที่ผ่านมาอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำกับอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยผิดสัญญาที่เขาเคยผิดคำพูดอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์คนที่การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่เข้ามานะครับคำพูดคนเราพูดได้แต่การกระทำคือการแสดงทุกอย่างของความรู้สึกการพูดคุยและการพูดจากความรู้สึกลึกๆออกมาของคนคนหนึ่งตอนนี้เขารู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาแล้วว่าเขาผูกพันกับคุณเขารักคุณเขาแคร์คุณคุณคือคู่คนที่เคยสัญญาคุณคือเหมือนพรหมลิขิตโชคชะตาที่นำพาให้เราได้มาพบเจอกันเหมือนเขาไปเรียนรู้มาแล้วว่าใครคือคนที่เขาจะใช้ หัวใจหรือความรู้สึกร่วมกับคุณนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุป และแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆ ทุกสิ่งทุกอย่างคนเราสามารถเริ่มต้นหนึ่งนับหนึ่งหรือการเริ่มต้นในความรู้สึกใหม่ได้เสมอความรู้สึกเป็นแค่อารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาในจิตใจของเราการปล่อยกับอารมณ์และความรู้สึกที่มันความทุกข์ความเศร้าความเสียใจไปกับความรู้สึกที่มันเราอาจจะปล่อยออกไปภายนอกนะมันอาจจะเป็นการที่สิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนที่ดีกับเราเราเอาสิ่งที่ดีเข้ามาในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสำเร็จความโดดเด่นรอยยิ้มความอบอุ่นเสียงหัวเราะเสียงรอยยิ้มของคุณยังก้องอยู่ในหัวของเขายังก้องอยู่ในความคิดของเขา The High Priestess ความหงุดหงิดความว้าวุ่น The Hierophant ด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานขอพรกันมาด้วยการที่เรามีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆอย่างมีสติการแก้ไขอย่างเป็นขั้นเป็นตอนการแก้ไขอย่างเป็นระบบในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit เป็นไพ่ของ The Hermit เนี่ยคือครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเตือนเราอยู่ หรือเป็นครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือคอยเตือนบอกแนวทาง แนะแนวทางให้กับเราในวันที่เราทุกข์ในวันที่เราเศร้านะครับ เป็นพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จ 6 ถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Empress นะ มีพลังงานไพ่2ถ้วย มีพลังงานไพ่10ถ้วย มีไพ่ของความเสียใจ มีคนที่กำลังเสียใจ มีคนที่กำลังเจ็บปวดในตอนที่ห่างไกลกัน ในวันที่ห่างไกลกันแล้ว ในคนคนหนึ่งกลับมาเห็นในจิตวิญญาณว่าความรู้สึกของเขาทำไมมีแต่เรื่องคุณ มีแต่ความรู้สึกที่มีคุณ เพราะคุณ คือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขาคนนั้นนะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ